พี่ป้อง
ไง คิดถึงพี่ไหมคะ โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยจะไปไหน
ปล่อยฉันนะปล่อย
ไม่ปล่อย
ปล่อย ใครก็ได้ช่วยด้วยค่ะใครก็ได้ช่วยด้วย
แหกปากตะโกนไปมันก็ไม่มีใครมาช่วยหรอก สมัยนี้มันต่างคนต่างอยู่ ไม่มีใครอยากยุ่งเรื่องผัวเมียทะเลาะกันหรอก
คนโรคจิตอย่างแกฉันไม่เอาแกมาทำผัวหรอก
โอ้ยปากดีนักใช่ไหม
ปล่อยผู้หญิงซะ
ทำไม จะมาช่วยอ่ะ
ผู้หญิงเขาไม่ต้องการ ยังจะมาตามตื้อเขาทำไม
อะไรนะ เมื่อกี้พูดว่าไงนะ
ก็พูดว่า ผู้หญิงเขาไม่เอาเนี่ย ยังจะหน้าด้านมาทำไม
ปากดีนักนะ โอ๊ย นี่แกเป็นใคร ตำรวจอะ
และทีเนี้ย แกจะออกไปได้หรือยัง
ไปก็ได้ เดี๋ยววันหลังพี่มาหาใหม่นะคะที่รัก
น้องไม่เป็นไรใช่ไหมคะ น้องไม่ต้องกลัวนะ พี่อยู่ข้างห้องนี่เอง มีอะไรก็เรียกพี่ได้ตลอดเลยนะ เออ
งั้น คืนนี้พี่มานอนเป็นเพื่อนหนูได้ไหมคะ
เออ
นะคะนะคะ หนูกลัวว่า มันจะกลับมา หาหนูอีกนะคะนะคะ นะคะ
โอเค งั้นคืนนี้พี่จะนอนเป็นเพื่อนน้องนะ
ขอบคุณค่ะ
ตอนไหนวะเนี่ย
Morning ค่ะคุณตำรวจ
Morning จ้ะ
ฟอง ฟอง ตื่นหรือยังลูก
ค่ะพ่อ
ตื่นหรือยังลูกเปิดประตูพ่อหน่อย
ทำยังไงดีอ่ะ พ่อหนูมา คุณตำรวจช่วยไปหลบอยู่ในห้องน้ำก่อนได้ไหมคะ
อืมอืม โอ๊ย ปวดอะไรตอนนี้วะเนี่ย
ฟอง
พ่อ พ่อจะมาทำไมไม่บอกหนูก่อน หนูจะได้ไปรอรับพ่อที่ท่ารถ
โอ้ย ไม่ต้องหรอกลำบากลูกเปล่าๆ
เดี๋ยวพ่อจะไปไหนอะ
พ่อปวดฉี่พ่อจะเข้าห้องน้ำ
พอดีว่าห้องน้ำหนูเสียอะ
ไหนลูกว่าห้องน้ำเสีย แล้วนั่นเสียงใครกดชักโครกอะ
สวยละ
เออ คือ หรือว่า จะเป็นเจ้าที่เจ้าทางของที่นี่คะพ่อ
ห้องลูกมีผีด้วยเหรอ
หนูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะพ่อ แต่ว่า เมื่อคืนเนี้ย หนูได้ยินเสียงผู้หญิงคนหนึ่ง ร้องไห้เสียงดังออกมาจากห้องน้ำนี้ด้วยนะคะ พ่อได้ยินไหมคะ
ได้ยินชัดเลย ฟอง งั้นพ่อกลับก่อนนะ ลูกอย่าลืมเอาผลไม้ที่พ่อมาฝากเนี่ยไปไหว้เจ้าที่เจ้าทางเลยนะพ่อไปละ
คุณตำรวจคะ ออกมาได้แล้วค่ะ
พ่อน้องเขากลับไปแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
พ่อน้องนี่ก็กลัวผีขนาดนี้เหรอเนี่ย
แต่ว่าตอนอยู่บ้านนอกพ่อก็ไม่กลัวนะคะ สงสัยพ่อจะกลัวผีในเมืองอะค่ะ
เออ เรื่องของเราเมื่อคืนนี้มัน
คุณตำรวจต้องรับผิดชอบหนูด้วยนะคะ
แต่ว่า
นี่ คุณตำรวจจะไม่รับผิดชอบหนูเหรอคะ
ไม่ใช่อย่างนั้น แค่รู้สึกว่า ทำไมมันจำอะไรไม่ได้เลยอะ
หืม ที่แบบเนี้ยจำอะไรไม่ได้เลยนะคะ
อืม โอเคเอาเป็นว่า พี่จะรับผิดชอบเราทุกอย่าง
งั้นก็แสดงว่าตอนนี้เราเป็นแฟนกันแล้วใช่ไหมคะ
อืม
ขอโทษด้วยนะคะคุณตำรวจ ถ้าหนูไม่ทำแบบนี้ ผู้ชายคนนั้นจะต้องกลับมารังควานหนูไม่เลิกแน่
เป็นไงครับลุง ทีนี้ลุงเชื่อที่ผมบอกแล้วหรือยัง
ฟอง พ่อขอสั่งเลยนะ ว่าให้แกเลิกยุ่งกับผู้หญิงคนนี้ซะ
แต่ว่า
ไม่มีตรงไม่มีแต่อะไรทั้งนั้นแหละ เพราะว่าถ้าแกเรียนจบเมื่อไหร่ แกก็ต้องแต่งงานกับคุณป้องเขา
ไม่ค่ะ หนูไม่มีทางแต่งงานกับไอ้คนโรคจิตคนนี้หรอก
แต่แกต้องแต่ง เพราะว่านี่คือคำสั่ง
เราไว้เจอกันนะครับ
เอ้ย พี่ป้องทำอะไรอ่ะฟองเจ็บนะคะ
เหรอ
พี่ป้องเป็นบ้าอะไรเนี่ย
เป็นอะไรเหรอ เป็นอะไรดีนะ เป็นผัวฟองได้ไหม นี่ฟองทำอะไรเนี่ย
พี่ป้องหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะคะ ถ้าพี่ป้องไม่หยุด ฟองจะบอกคนอื่นว่าพี่ป้องทำอะไรฟอง คราวนี้พี่ป้องติดคุกแน่
เฮ้ย เชิญครับที่รัก ทำหน้าให้มันดีๆหน่อยสิ
อย่ามายุ่งกับฉัน
ที่รักก็ทำไมดื้อแบบนี้เนี่ยฮะ ไม่สบายแล้วยังไม่ยอมไปหาหมออีก งั้นเดี๋ยวพี่กลับก่อนนะแล้วพรุ่งนี้ค่อยมารับใหม่เนาะ
ค่ะ
น่ารักมาก ไป
ที่แท้ก็เป็นแบบนี้นี่เอง เราได้บอกเรื่องนี้ให้พ่อรู้หรือยัง เอ้า ทำไมไม่บอกล่ะ
พูดไปก็แค่นั้นแหละค่ะ ยังไงพ่อก็ให้หนูแต่งกับเขาอยู่ดี
ทำไมอ่ะ พี่ไม่เข้าใจ คนเป็นพ่อเป็นแม่ ยังไงก็ต้องอยากปกป้องลูกสิ หรือว่าพ่อของน้องเขามีเหตุผลบางอย่างหรือเปล่า ที่ต้องทำแบบนี้
นี่ครับ
ขอบคุณคุณป้องมากเลยนะครับ แต่ว่าเงินเยอะแยะขนาดเนี้ย ไม่รู้อีกกี่ชาติลุงถึงจะใช้คืนคุณป้องหมด
เงินเนี่ย ลุงไม่ต้องคืนหรอกครับ ผมให้
คุณป้องพูดจริงเหรอครับ
จริงสิครับ แต่ว่า ผมมีข้อแม้นะครับ
ข้อแม้อะไรเหรอครับ
ข้อแม้ก็คือ ระหว่างที่น้องฟองไปเรียนต่อที่กรุงเทพเนี่ย ผมจะเป็นคนดูแลน้องฟอง แล้วเมื่อน้องฟองเรียนจบ คุณลุงเนี่ยก็จะต้องให้น้องฟองแต่งงานกับผมนะครับ โอเคไหมครับ
แต่
แต่ถ้าคุณลุงไม่โอเคเนี่ย ผมว่าน้องฟองก็คงจะไม่ได้เรียนต่อนะครับ แล้วบ้านหลังนี้เนี่ย ก็คงต้องโดนยึดนะครับ นี่ผมกำลังช่วยคุณลุงอยู่นะครับ ว่ายังไงครับ
เอาเงินของคุณคืนไป
ฟอง นี่ลูกทำอะไรของลูกเนี่ย
พ่อคะ หนูไม่อยากเรียนต่อแล้วค่ะ เพราะงั้นเราเอาเงินนี่คืนให้เขาเถอะนะคะ
ไม่ได้ ลูกจะต้องเรียนให้จบปริญญาเข้าใจไหม
งั้นหนูจะหางานทำ แล้วก็จะส่งตัวเองเรียนต่อเองค่ะ
หยุด แกฟังพ่อนะ ถ้าแกไม่รับเงินนี้เอาไว้อะ อย่าว่าแต่เรียนหนังสือเลย แม้แต่ที่ซุกหัวนอนเราก็จะไม่มี
คุณลุงทำถูกแล้วล่ะครับ ที่คุณลุงตัดสินใจแบบนี้
ขอบคุณมากครับ
ผมหวังว่า คุณลุงคงทำตามสัญญานะครับ
แน่นอนครับ
ดีครับ ถ้าอย่างนั้นผมขอตัวนะครับ แล้วเจอกันนะครับน้องฟอง
หนูเข้าใจนะคะ ว่าพ่อเขาคงหวังดีกับหนู แต่ถ้าต้องไปแต่งงานกับมัน หนูคงทำใจไม่ได้จริงๆค่ะ
ชีวิตน้องน่าสงสารมากเลยนะ พี่จะช่วยน้องไงดีเนี่ย
ก็นี่ไงคะ พี่กำลังช่วยหนูอยู่
ยังไงอะ
ก็ พี่ก็แกล้งเป็นแฟนกับหนู แล้วก็ปกป้องหนูจากผู้ชายคนนั้น แค่เนี้ยหนูก็ไม่ต้องแต่งงานกับมันแล้วค่ะ
แกล้งเป็นแฟนงั้นเหรอ ทำไม เราสองคนต้องแกล้งเป็นแฟนกันด้วย ในเมื่อเราสองคนก็
คือ จริงๆแล้วเมื่อคืนเราสองคนไม่ได้มีอะไรกันค่ะ
ฮะ แล้ว ทำไมเราสองคนถึงอยู่ในสภาพแบบนั้นได้ล่ะ
คือหนู
ไปนอนกันเถอะ
เออ คือ หนูไม่รู้ว่าจะขอบคุณคุณตำรวจยังไงดี ก็เลย เตรียมนมอุ่นๆไว้ให้อะค่ะ
ขอบใจจ้ะ ปกติมีแค่แม่เท่านั้นนะเนี่ยที่ทำให้อะ สงสัยคืนนี้เราน่าจะนอนหลับฝันดีแน่ๆเลย ไปเรานอนกันเถอะ
ค่ะ คุณตำรวจคะ คุณตำรวจ หลับปุ๋ยเลยแฮะ หนูขอโทษนะคะคุณตำรวจ ถือว่าช่วยประชาชนก็แล้วกันนะ
นี่แสดงว่าทั้งหมดนี่ ไม่ใช่เรื่องจริงเหรอ
เออ นี่พี่โกรธหนูที่ทำแบบนั้น หรือว่าพี่โกรธที่เรา ไม่ได้ทำแบบนั้นจริงๆคะ
ก็โกรธที่น้องหลอกพี่เนี่ยแหละ รู้ไหมว่าที่ทำแบบเนี้ย น้องติดคุกได้เลยนะ
เหรอคะ
อืม
แต่หนูสารภาพความจริงกับพี่หมดแล้ว แบบเนี้ย พี่ยกโทษให้หนูได้ไหมคะ
ก็ได้แค่ครึ่งเดียวเท่านั้นแหละ แต่ถ้าอยากให้ยกโทษให้ทั้งหมดเนี่ย ทำไมเราไม่มาคบกันจริงๆเนี่ยล่ะ
พี่หมายถึง
คบกับพี่ รับรอง น้องจะปลอดภัย
งั้น ต่อไปพี่ก็ย้ายมาอยู่ห้องเดียวกันสิคะ
อืม ก็คงต้องเป็นอย่างนั้นแหละ
ขอบคุณนะคะ ต่อไป หนูจะได้ไม่ต้องหนีไอ้ผู้ชายคนนั้นอีก
คิดว่าเป็นแฟนตำรวจแล้วจะหนีฉันพ้น